ครับสวัสดีครับพี่น้องชาวเกษตรกรทุกท่านนะครับมื้อนี้ผมมองเห็นปัญหาว่าเกษตรกรเฮามีปัญหาหยังที่เฮ็ดให้ พืชของเฮามันบ่งามนะครับเฮาสิไปเบิ่งกันมื้อนี้บ่ว่าจะเป็นปัญหาของมันสำปะหลัง สวนยางพาราและว่านาข้าวนะครับเฮาจะไปเบิ่งกันครับไป ไปที่ทุ่งนาหรือว่าสวนกันเลยนะครับไป โอ้หญ้าหลายครับ ครับสวัสดีครับมื้อนี้ผมก็ คือได้ เห็นปัญหาของเกษตรกรชาวไร่ชาวนานะครับ อย่างผมก็เป็น ชาวไร่ชาวนาคือกันนะครับแปลว่า เบิ่งจากข้าวนะครับหญ้าก็หลาย ข้าวก็บ่งาม เพราะว่า เราใส่สารเคมีหลายครับใส่สารเคมีหลาย มันก็เลยเป็นแบบนี้ แล้วก็อีกอย่างมันก็แล้งนะครับ ประกอบกัน หญ้าก็ขึ้น เพราะว่า น้ำมันบ่มีเราใส่ไอ้ เคมีหลายครับข้าวก็อยากตายคือกันนะครับ มันมันนี้เราก็ ไอ้ ก่อนเราสิเฮ็ดไร่เฮ็ดนาแม่นบ่ครับก็คือ เราไปยืมเงิน ยืมเงินมาซื้อปุ๋ย ซื้อ น้ำมันซื้ออิหยังหลายอย่างนะครับ เกี่ยวกับก่อนเราสิลงนา บัดนี้ผมก็เลยเห็นปัญหาว่า ถ้าเป็นแบบนี้แล้วข้าวเป็นแบบนี้แล้ว พี่น้องชาวเกษตรกรสิเอา เงินไสล่ะครับ ไปจ่ายหนี้เพิ่นนะครับ มาผมจะพาพี่น้องมาแก้ไขเรื่องแบบนี้นะครับ เพราะว่ามันมีแนวแก้ได้นะครับเราต้อง มาแก้ไขกัน ครับให้ พี่น้องชาวเกษตรกรนี่ชาวไร่ชาวนาชาวสวนเรานี่ ได้มี เงินใช้หนี้ลืมตาอ้าปากได้นะครับ มีบางคน ยืมเงินมา ขายข้าว ไปจ่ายหนี้บ่พอบ่พอหนี้เฮ็ดให้เราไปยืมเงินต่อครับ เอาใบไร่ใบนาเราเพื่อที่จะเข้าไปยืมเงินบัดนี้เมื่อมาเฮ็ดนาแล้ว คือผลผลิตมันบ่ได้ตามเป้าหมายเราขายข้าวไป ไปจ่ายหนี้บ่พอนะครับ มีหลายคนที่เป็นแบบนี้เฮ็ดให้เรา ต้องลงไปกรุงเทพไป คือไปเฮ็ดงานเพื่อว่าจะหาเงินมาใช้หนี้นี่ล่ะครับชาวไร่ชาวนาเกษตรกรของเรา เฮ็ดจั่งใดเราสิ มีรายได้เพิ่มขึ้นเรามาเรียนรู้กันครับ ทุกสิ่งทุกอย่างเรามีทางแก้ มีแนวแก้ไขครับผมบางคนก็ไป พู้นแหละ มีเกาหลีมีต่างประเทศนะครับ ที่เขาเจ้าไปก็เห็นใจอยู่นะครับพ่อแม่ตายพ่อแม่เสียชีวิตจั่งซี้ก็บ่ได้มานะครับ ก็เลยก็จักสิเฮ็ดจั่งใดน้อมันปัญหามันเกิดขึ้นแล้วนะครับ ก็อยากแก้ไขให้ พ่อแม่พี่น้องทุกคนก็คือผมได้ไปเรียนรู้และศึกษากับคนที่เพิ่นแก้ไขได้เพิ่นมีประสบการณ์เกี่ยวกับการแก้ไข เรื่องแบบนี้นะครับ ก็คือแบบว่า ผม มีไอ้ แร่ธาตุภูเขาไฟใบหยกและก็กิ่งทอง ใบหยกทางน้ำกิ่งทองใส่ทางใบนะครับ หญ้ามันจะบ่ขึ้นแบบนี้นะครับแล้วก็มีไอ้ สารย่อยสลายเม็ดหญ้าเม็ดไอ้ วัชพืชต่างๆนะครับก็คือเทนเดอร์เฮานะครับ ทั้งสามอันนี้มาช่วยแก้ไข ชาวไร่ชาวนาเกษตรกรทุกคนนะครับบ่ว่าจะเป็นสวนยาง หรือพืชผักสวนครัวต่างๆนะครับ ก็แก้ไขได้เบิดนะครับสวนยางสวนปาล์มมันสำปะหลังจั่งซี้เราก็แก้ไขได้เราแก้ปัญหานี้ได้ครับขอแค่ให้ความร่วมมือ มาเรียนรู้ศึกษา การศึกษา เราก็ต้องศึกษาไปเรื่อยๆนะครับ ศึกษาว่าเป็นหยัง แก้ไขปัญหา ทุ่งไร่ทุ่งนาเราให้มันได้นะครับ แบบนี้ ดีบ่ครับพี่น้อง ผมมองเห็นแล้วศึกษามาแล้ว ถ้าพี่น้องอยาก แก้ไขจริงๆก็มาร่วมกันศึกษาเบิ่งนะครับ มีทางออกให้กับชาวเกษตรกรทุกท่าน ไอ้เบิ่งนาข้าวแล้ว มาเบิ่งไร่มันกันครับ ไร่มันเป็นจั่งใดนี่ล่ะครับมันบ่ใหญ่ ไร่มัน สามสี่ เดือนแล้วมันปลูกไว้ สามสี่ เดือนแล้ว เหตุผลที่มันบ่ใหญ่ก็คือมันมีปัญหาดินแน่นครับนี่ แข็งเลยนะครับนี่ หัวมันก็มีครับแต่ว่ามัน มันดินแข็งมันเฮ็ดให้หัวมันบ่ใหญ่นี่ครับ นี่นะครับ หัวมันบ่ใหญ่เดี๋ยวผมก็จะถมไว้ให้เราเนาะ เดี๋ยวเจ้าของเดี๋ยวเจ้าของเพิ่น สิด่านะครับผม ดินลองเบิ่งว่ามันจะอันนี้บ่นี่คือสาเหตุของการที่เฮาใส่เคมีไปตลอดไปทุกปีทุกปีเฮ็ดให้ดินเฮาแข็งคือ ใส่เคมีไปเฮาสิปีนี้ใส่สอบหนึ่งปีหน้าสองสอบต่อไปสามสอบสี่สอบขึ้นเรื่อยๆจังซี่นะครับถ้าเฮาบ่ปรับปรุง แก้ไขมันมันก็จะ แข็งไปแบบนี้หัวมันเฮาก็จะบ่ใหญ่มันเฮาก็สิบ่ขึ้นแบบนี้นะครับ นี่คือมันมันบ่ขึ้นเลยนะครับ ก็ขึ้นได้ซ้ำแค่นี้มันก็ ยอดมันก็น้อยแล้วนะครับนี่ ถ้า เฮาแก้ไขเรื่องนี้ได้ เฮาก็จะ มีไอ้ รายได้เพิ่มขึ้นแม่นบ่ครับพี่น้อง นี่คือมันก็มีแนวแก้คือกันนะครับ กิ่งทองใบหยกคือเอานะครับ ใบหยกทางดิน กิ่งทองทางใบ ฉีดพ่นทางใบนะครับ นี่คือปัญหาที่เราจะแก้สำหรับไห้มันนะครับ ก็ อยากให้พี่น้องมาศึกษาเรียนรู้เบิ่งนะครับลองใส่เบิ่งว่ามันดีส่ำใด ผมเคยใส่มาแล้วอย่างคลิปที่ผ่านมามันขึ้นมันงามนะครับ ผมก็อยากจะเอาสิ่งดีๆนี่มาให้กับพี่กับน้องนะครับ บ่แม่นว่า อยาก ขายของนะครับก็คือ มันดีผมอยากแนะนำให้นะครับ ในเมื่อที่ แต่ปุ๋ยสูตรอื่น เขาว่าดีๆพี่น้องก็ทดลองมาเบิดแล้ว ครับ ลองใบหยกกิ่งทองใบหยกเฮาลองเบิ่งนะครับ ว่ามันจะดีส่ำใด เฮาต้องได้ลองได้ฮู้ได้แก้ปัญหามันเบิ่ง นะครับ เมื่อมันเกิดแล้วมันจะเป็นจั่งใดนะครับ ให้มันหลังจากเฮาเบิ่งมันแล้วเฮาไปเบิ่ง สวนยางพารากันนะครับ ครับผมตามไปครับไปครับกับปัญหา ข้าวมันเฮากับเบิ่งแล้วนะครับวันนี้เฮามาเบิ่งปัญหายางพารากันนะว่ามันเป็นจั่งใดนะครับ มันจะ เป็นราดำหรือว่า เป็นราดำแล้วก็ไอ้หน้ายางแห้งนะครับ นี่ครับผมเห็นแล้วครับ นี่คือปัญหามาเบิ่งยางต้นนี้นะครับ นี่ยางมาเบิ่งครับ มาเบิ่งไกลๆนี่คือ มันจะเป็นหน้าแห้งแล้วมันจะมีราดำนะครับ ยางบ่ออก จนได้จนได้มากรีดหน้าใหม่จังซี่นะครับ มาเปิดหน้าใหม่นี่กำลังกำลังจะเป็นคือกันนี่ครับ นี่มันจะเป็นดำๆอยู่นะครับ นี่เปลือกแห้งแบบนี้นะครับ นี่คือ นี่คือมันจะเฮ็ดให้ยางเฮาบ่ออกเฮ็ดให้ยางเฮายืนต้นตายนะครับ แบบนี้นะครับ ปัญหามันจะเป็นเปลือกแตกๆแบบนี้ ถ้าเฮาปล่อยไว้โดนนี่คือ มันจะบ่มียางออกนะครับ นี่มาเบิ่งต้นพี่อีกนะครับ นี่ครับ อีกต้นหนึ่งนะครับ นี่ ใกล้ๆกันเลยนะครับ นี่ เป็นราดำเลยนะครับ นี่ครับพ่อแม่พี่น้องนี่ เป็นแบบนี้บ่ครับนี่คือมันบ่แห้งมันบ่ออกแล้วนะครับนี่ มันจะเป็นแบบนี้แหละ แล้วมันกรีดบ่ออกนะครับ เปิดหน้าไปก็บ่มียางออกนะครับ ก็จะได้เปิดหน้าใหม่นี่นะครับ นี่ อย่างว่ามันเป็นเชื้อรา พอเราเปิดมามันก็ยังมีดำๆมาอีกนะครับ นี่ นี่คือ กิ่งทองใบหยก ซอยได้คือเก่านะครับ ใส่ใบหยกทางดิน กิ่งทองฉีดทางใบ ฉีดใบบ่ถึงเขาฉีดลำต้นนะครับพ่นใส่ลำต้นเลย นะครับ ซอย ปันแก้ปัญหานี่ได้อย่างดีเลยนะครับ เพราะว่า เฮ็ดมาแล้ว หูมาแล้วนะครับบ่แม่นว่าแต่แก้หน้ายางตัวนี้นะครับ ยางนี่ก็จะเป็นน้ำยางจะดี ขาว คือน้ำมันสิบ่หลายนะครับ น้ำบ่หลายมันสิมีแต่แต่ยางนะครับ เมื่อตอนเรามาหยอดน้ำกรดนี่เราสิมาคนเราสิรู้สึกว่าไอ้มันฝืดเพราะว่าน้ำยางมันหลายนะครับน้ำมันจะน้อยลง เพราะว่าเราเราใส่บำรุงทางดินคือใบหยก และก็ฉีดพ่นทางใบหรือว่าลำต้นนี่นะครับ ฉีดลำต้นนี่ได้เลยนะครับ เพื่อป้องกันแบบนี้ละเปลือกแตกยางเป็นเชื้อรานะครับ ใส่ได้ดี นี่คือปัญหาของของเกษตรกรเฮานะครับ อยากให้มาแก้กันนะครับ ว่าเฮาจะมีวิธีแก้จั่งใดนี่นะครับ ผมก็ได้ไปศึกษาเรียนรู้มาแล้ว ผมจั่งเอามาแก้ให้พี่น้องนะครับ อยากให้พี่น้องลองตัดสินใจเอามาใส่เบิ่งนะครับ มันก็บ่แพงนะครับ ผมครับสำหรับก็จบปัญหาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ถ้าพี่น้องเห็นไอ้ปัญหาแบบใด หรือจะเพิ่มเติมเกี่ยวกับปัญหาที่มันเกิดขึ้นก็บอกผมได้ใต้คอมเมนต์เลยนะครับใต้คลิปเลยนะครับ อยู่คอมเมนต์เลยนะครับสำหรับผมก็ขอฝากทุกอย่างไว้กับพี่น้องไว้เพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ